ฮอตจังใด ทำดีๆ งั้นแม่ปิดน้ำเลย ทำดีๆ ไปรดต้นโน้น ต้นไม้อยู่ตรงโน้น เออ รดให้ทั่วๆ ฝั่งโน้นด้วย ฝั่งโน้น เดินมา เดินมา เออ ทางโน้น ทางนี้เปียกหมดแล้ว ทางโน้นยังไม่เปียก ทางโน้น ทางโน้น นี่ กันนะ ไหนต้นไม้ไม่โดนต้นไม้เลยนะ เล่นแล้วนี่ ให้มันโดนต้นไม้ด้วยสิ ตรงนี้ ตรงนี้ น้องแม่บอกว่าให้รดตรงนี้ แม่ปิดน้ำเลยนะ ให้มันโดนต้นไม้ลูก ต้นไม้อยู่ฝั่งนี้ พัด ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ เร็ว อ้าว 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 ดึงไม่ไหวแล้วนั่น
ทุกคนคะคืออยากจะบอกว่าคลิปนี้นะคะ แม่ไม่ได้บังคับให้น้องถ่ายนะ แม่เห็นน้องไปเปิดน้ำเล่นแม่ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆทุกคนค่ะ